ทุกคนครับตอนนี้ กำลังจะเดินทางไป น้ำตก ตาดกวางสีนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยโชคไม่ค่อยดีเลยนะฝนตกนะครับ ไม่รู้จะยังไงไปถึงไหนอะไรเดี๋ยว ต้องรอฝนหยุดสักหน่อยฝนซานะครับจะได้ไปตอนแรกๆออกจากห้องพักตอนมาเช่ารถเนี่ย ฝนก็ยังไม่ตกนะ ก็ยังดีๆอยู่ นะครับเห็นมันตกอยู่ฟากแม่น้ำโขงนี่ว่าไม่นึกว่ามันจะมาตกมาถึงตรงนี้นะครับก็เหลืออีกระยะทางก็โอ้ ซาวกว่า20กว่าโลอ่ะ27โลเลยนะกว่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวรอให้ฟ้าเปิดนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันนะฮะวันนี้ยังไงก็ต้องไปถึงครับน้ำตกตาดกวางสีนะครับทุกคนดูนะครับดูฟ้านู่นน่ะ เส้นทางที่เราจะไปกันนะครับ โอ้ มันจะรอดไหมเนี่ย ดูนะครับ ก็ตกตอนนี้ก็ซาหน่อยละเดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะครับ นะครับต้องใส่น้ำมันก่อนละ แอดสั่ง30,000ถึง นะ คงไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องไปถึงละน้ำตก ตาดกวางสีนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จเรา เดินทางต่อนะระหว่างทางนะครับระหว่างการเดินทางเราก็มาเจอเนี่ย ร้านกาแฟ ฝนก็กำลังปล่อยนะครับ เป็นกาแฟนมควาย เป็นไอศครีมนมควาย ฮะ Buffalo ไอศครีมนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูหน่อย เนี่ยลูกค้าเยอะเลย นี่เป็น กาแฟ ไอศครีมนะครับ กระแลมนมควายเนี่ย ผมสั่งไปเป็น รสกาแฟนะครับ เขาบอกว่านมควาย
อันนี้เฮ็ดเอง
อร่อยอร่อย อยู่ระหว่างทางเนี่ยครับ ที่จะไปน้ำตกเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ มาฝนจะตกเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวรถมาจอดตรงนี้กัน ก็มีค่าฝากเนี่ยฮะ 2,000 กีบนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน เราขึ้นไปจังไหนไอ้ปะเนี่ย
ซื้อตั๋วแล้วจะมีรถไฟฟ้าไปส่ง
อ๋อมีรถไฟฟ้าขึ้นไปส่งเนาะ ทุกคนครับขึ้นมาข้างบนนะหลังจากที่เราจอดรถจากข้างล่างนะขึ้นมาข้างบนก็เป็นลาน โอ้ ลานจอดรถจัดไว้นี่กว้างมากเลยนะ นี่นะครับ ก็ข้างหลังนี้ก็มีศูนย์อาหารนะครับสวยๆนะก็ถือว่าโอเคอยู่ เขาก็พัฒนาได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาที่ซื้อปี้ก่อนนะเพื่อจะได้เขาบอกว่าจะมีรถไฟฟ้าขึ้น อันนี้จะบอกว่าเนี่ยค่าเข้าชม 15,000 กีบนะครับเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ ถึง5 โมงแลงนะ5 โมงเย็นนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปขึ้นรถไฟฟ้ากันนะฮะโอ้ต้องเข้าทางนี้เหรออ๋อต้องเนี่ยต้องสแกนนะครับ อันนี้เราต้องสแกนอย่างนี้นะโอ้ทันสมัยมากเลย เนี่ยเขาจะเปิดให้นะครับ เนี่ยผู้โดยสารขึ้นครบรถก็ออกเลย ไปแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ในบริเวณนี้ก็รถเขาจะจอดตรงนี้นะฮะบรรยากาศก็ดีวันนี้ไม่มีแดดเลยนักท่องเที่ยวก็พอสมควรนะครับ เมื่อกี้ก็เจอพี่น้องมาจากอุดรนะก็เพิ่งมาถึงก็ขึ้นมานี่เลย นี่ก็เป็นร้านของฝากทั่วไปนะที่ไหนก็มีแบบนี้นะครับเนี่ยนี่ก็ขายของกินแม่นึกว่าข้างบนจะไม่มีอะไรนะที่จริงแล้วก็มีทุกอย่างเลยเนี่ยของกินเพียบร้านของฝากเสื้อผ้าอ่ะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทางขึ้นน้ำตกเหมือนอยู่ข้างล่างเลย เนี่ย หลายชนชาติมาก คุยกันไม่ครบแล้วคันนี้ นะครับ อุทยาน น้ำตกตาดกวางสี นี่เลย นะครับนึกว่าจะมาไม่ถึงซะแล้ว นะมาถึงตรงนี้ก็ตรวจปี้อีก เนี่ยต้องเอาปี้มาตรวจอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราจะไปทางไหนฮะเนี่ย อันนี้เป็นทางป่า มาเราลงทางป่ากันดีกว่า นะเดี๋ยวจะไปดูหมี โอ้โหป่าไม้มืดครึ้มเลยนะครับ นี่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกคลอมาแล้ว
แม่จับหน้า
อย่าให้อาหารหมี แสดงว่ามีหมีอยู่ในนี้ นี่ไงสองตัวนี่มาต้อนรับแล้ว ขึ้นสะพาน เขาบอกว่ามีหมีในนี้นะ แต่ไม่เห็นสักตัว เฮ้ยนั่นไง โอ้ยนอนเปสบายใจเลยนะ เนี่ยนะ เจอที่นี่สองตัว นู่นตัวหนึ่ง ดูอ่ะคนจะมาดูเยอะไม่เยอะดูพื้นเนี่ย ฮะ เอี่ยมเลยนะพื้นดินนะครับเนี่ย โอ้ ได้ยินเสียงน้ำนะครับ แล้วก็ อยู่กับป่าไม้เนี่ยผมว่ามัน โอเคเลยนะได้เลย บรรยากาศ ฝรั่งก็เล่นน้ำตกกันนะครับ เจอแล้วน้ำตกน้ำตก เฮ้ยแต่สีน้ำสวยวะเนี่ย ขนาดนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะดูเขาจะเป็น สีฟ้าสีครามเลยนะ ฟ้า ดูว่าสีน้ำอ่ะ เห็นไหมฮะ ผมว่ามันคงมาโดนแร่ธาตุอะไรสักอย่างนะ มันถึงเป็นสีแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวน้อยก็เล่นน้ำกันสนุกเลยเนี่ย ดูนะครับข้างหลังโอ้ สุดยอดสุดยอด แล้วน้ำสีน้ำก็สวยมากนะครับ ตาดกวางสี บรรดานักท่องเที่ยวนี่ก็เหมือนก็ตั้งใจที่จะมาเล่นน้ำโดยเฉพาะเลยนะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วชื่นใจนะครับ รู้สึก เย็นอ่ะมันเย็นใจอ่ะ เนี่ยมันมาจากข้างบนนู่นนะฮะ แล้วก็ ลงไปข้างล่าง เนี่ยอย่างเงี้ยถึงเรียกว่าน้ำตกนะครับบางที่ที่ผมไปเห็นเนี่ยเป็นแค่น้ำรินน้ำไหลนะฮะ ตรงนี้น้ำตกจริงๆสวย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนต่อนะครับ เยอะมาก คนไทยก็มาเยอะนะครับ ฝรั่ง เนี่ยเล่นน้ำกันสนุกเลย ก็หลายคนนะทั้งอยากถ่ายรูป ทั้งอยากจะเล่นน้ำนี่แหละ นะ โอเค ผมว่าถ้าเกิดมาที่นี่นะครับมาที่หลวงพระบางเนี่ย มีโอกาสนะครับผมว่า น่าสนใจนะ มาที่นี่นะครับ ผมว่าคุ้มค่าอยู่นะ ที่น้ำตกหลักๆเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะแล้วก็จะมีเป็นคลองเป็นซอยเข้าไปอีก เนี่ยตามป่าต่างๆเนี่ย นะผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยเนี่ยลื่นนะลื่นนะพื้นเนี่ย ต้องระวัง บอกไม่อยากเล่นน้ำอาจจะได้เล่นน้ำโดยอัตโนมัติก็ได้ แห่เล่นน้ำกันเพลินเลย เนี่ยไปเล่นตรงนู้นน่ะดีนะมีฝรั่งเล่นอยู่ตรงนั้นอยู่ อันนี้ที่ซอยแยกขึ้นมาข้างบนนะครับก็ยังสวยขนาดนี้ อ๋ออันนี้ก็คงเป็นซอยแยกนะครับ น้ำตรงนี้คงเป็นซอยแยกที่ไปตรงที่เขาล้อมให้หมีอยู่นะ เนี่ยบ้านผมมีขนาดนี้ก็เรียกน้ำตกแล้วนะ <laughs> โอ้โห เนี่ยดูตรงเนี้ย เหมือนแอ่งเลยนะ มันจะตกลงมาเป็นม่านเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ข้างบนนั้นจะเป็น ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร ร้านสีเขียว กรีนคาเฟ่ สวยสวยสวย เนี่ยทุกคนครับยืนอยู่ตรงนี้น่ะ มีละอองน้ำนะกระเซ็นมาเบาๆเย็นนะครับ มาที่สปป.ลาวเนี่ยผมว่า ตรงนี้โอเคสุดแล้วล่ะนะ ตามที่ผมไปเจอมาหลายๆที่นะครับดู ข้างหลังโอ้ สุดจะพรรณนาพี่น้องเลย น้ำตกตาดกวางสีเมืองหลวงพระบางนะครับเข้าใจว่านะคำว่าตาดกวางสีอันนี้ผมมโนเองก็ไม่รู้นะหรือว่าเคยฟังมาจำไม่ได้ มันอาจจะเคยมีกวางนะข้างบนเนี่ย ใช่ไหมก็คงประมาณนั้นนะครับ ตาดกวางสี นี่คือน้ำตกตาดกวางสีนะครับที่เมืองหลวงพระบางสปป.ลาว นะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูนะก็ใช้เวลาพอสมควรตั้งแต่เดินทางออกจาก เมืองหลวงพระบางนี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ มาถึงที่นี่ ก็วันนี้ก็ครึ้มมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับผม หวังว่าคงจะ ถูกใจทุกคนนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวหลวงพระบาง นะครับ อยากจะมาดู เมืองมรดกโลกเขามีอะไรบ้างนะฮะทริปนี้ นะครับไทยอินเตอร์ออนทัวร์นำทุกท่านมาแล้วนะฮะแล้ว EP ต่อไปจะพาไปที่ไหนนั้น กดติดตามนะครับกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพา ตะลุยเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะครับสำหรับ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ